สวัสดีค่ะ ตื่นเช้ามาวันนี้เจอเห็ดริมรั้วขึ้นแล้วจ้า ถ้ามีเห็ดริมรั้วขึ้นตรงนี้ก็จะเป็นสัญญาณที่ดีเลยค่ะ ว่าในป่าหลังบ้าน ก็น่าจะมีเหมือนกันเนาะ ต้องไปแล้วถ้าเจอแบบนี้คืออยู่ไม่ได้แล้วค่ะ เจอก็ต้องเก็บแล้วจ้า น่าจะขึ้นตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ มองไม่เห็นเนาะ ดอกใหญ่ขนาดนี้ละ แต่ยังแข็งอยู่ค่ะ โอเคอยู่ได้อยู่ อยู่หลังรั้วอีกดอกหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งหวานเนาะ เมื่อกี้ที่เก็บนี่คือเห็ดผึ้งขาลายค่ะ ดอกนี้ก็จัดการเหมือนกันจ้า ไม่เก็บไว้นะคะ อ่ะ กลบไว้ก่อน นี่ ปุกลุกน่ารักเลยค่ะ เดี๋ยวต้องแวะไปดูที่ป่าสักหน่อยแล้วค่ะ อยู่ไม่ได้แล้วจ้า คนอื่นเขาเก็บกันตรึมตรึมตรึม เรายังไม่ขึ้นเลยค่ะ ฝั่งนี้ไม่มี มีอีกสองดอกเล็กๆค่ะ แต่ยังเล็กมากเลยจ้า ริมรั้วนี่เรายังเก็บไว้เนาะ เล็กๆแบบนี้จะยังไม่เอาค่ะ ถ้ายายจะเดินลุยป่านี้ไปหาเห็ดก็ 50 เมตรเองค่ะ แต่ป่าจะรกๆนิดนึงค่ะ ก็เลยจะเดินไปอีกด้านหนึ่ง เดินตามถนนเอาดีกว่าค่ะ 200 เมตรก็ถึงแล้วจ้า ป่าหลังบ้านก็จะเป็นแบบนี้เลยจ้า ก็จะรกๆนิดนึงนะคะ ไม่ค่อยจะน่าเดินเหมือนของเพื่อนๆบางคนเท่าไหร่ค่ะ ด้านโน้นนะคะก็จะเป็นป่าเห็ดเลยค่ะ มีไม่เยอะค่ะ มีแค่สองสามป่าเนาะที่เข้าหาประจำค่ะ ถ้าตรงนี้ไม่มีเราก็จะไปดูอีกด้านหนึ่งค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า ว่าจะมีไหม ด้านหลังสุดโน้นเลยค่ะ เมื่อก่อนก็จะเป็นป่าเห็ดที่หาประจำเนาะ เดี๋ยวนี้เขาก็ตัดไม้ไปหมดแล้วจ้า ไม่มีไม้ก็ไม่มีเห็ดเหมือนกันค่ะ ทางเข้าก็จะเป็นรกๆแบบนี้เลยค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ ดอกงามๆ มองเกือบไม่เห็นค่ะ ดินก็ดำ เห็ดก็ดำเนาะ เอาจ้า เอา อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้คือ อันนี้ไม่ใช่ค่ะ อันนี้เป็นคู่เหมือนของเห็ดไข่มุกค่ะ ไม่ใช่ เห็ดไข่มุกจ้า ดอกอย่างสวยเลยค่ะ เกือบเท่าฝ่ามือเลย งัดค่ะ งัดให้ถึงโคนเลยค่ะ โอ้ย ขาด ขาด ดอกใหญ่มากเลยค่ะ ดอกนี้ก็สวยค่ะ จะมาดูเห็ดเฉยๆ ก็เลยไม่ได้เอามีดมาด้วยนะคะเนี่ย ต้องงัดให้ได้รากเข้าขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เห็ดหน้าแหล่ เห็ดหน้าแหล่จ้า กำลังงามค่ะ ดอกสวยๆ ผึ้งขาลายค่ะ ดอกกำลังน่ารักเลยค่ะ สี่ห้าดอกค่ะ น่ารักน่ารักเลยจ้า เล็กๆ แบบนี้ก็เอาค่ะ อ๋อ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งหวานค่ะ ผึ้งหวานดอกงามเลยจ้า ดอกแรกของปีนี้ค่ะ ตะมุตะมิ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดเนยค่ะ เห็ดผึ้งทองนะคะ เห็ดผึ้งทอง เดี๋ยวดูดอกนี้ ดอกนี้ยังโอเคอยู่ค่ะ เห็ดผึ้งหวานค่ะ งามๆ เลยจ้า นี่ดอกสวยค่ะ อันนี้ดอกแฝดค่ะ นี่ ดอกแฝด เห็ดอะไรเนาะ เอ้ย เห็ดปลอมค่ะ ดอกนี้ใหญ่มาก เดี๋ยวมาดูก่อนค่ะว่าเป็นเห็ดอะไร น่าจะเป็นเห็ดผึ้งแม่มด เออ เก่าแล้วค่ะ เก่าแล้ว แต่สองดอกนี้งามๆ จ้า ผึ้งแม่มดค่ะ เป็นเห็ดที่ยายชอบมากๆ เลยค่ะ ผึ้งแม่มดเนี่ย ดอกเขาจะแข็งสมบูรณ์ดีค่ะ ส่วนมากก็จะไร้ริ้วรอย ไร้หนอนไร้ทากค่ะ มาดูสองดอกนี้ อันนี้ดอกทำไมเหลืองๆ เดี๋ยวดูข้างในก่อนค่ะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ ดอกข้างบนเขาจะไม่เป็นสีน้ำตาลเหมือน เดี๋ยวยายจะเทียบให้ดูค่ะ เห็ดผึ้งแม่มดนะคะ ข้างบนเขาจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ ข้างล่างก็จะเป็นสีแดงหรือสีส้มเนาะ ส่วนถ้าดอกเหลืองๆ แบบนี้นะคะ ดอกเหลืองๆ แล้วข้างล่างก็เหลือง อันนี้คือคู่แฝดจ้า เทียบให้ดูชัดๆ เลยจ้า นี่ค่ะ อ่ะ ไม่เอา ขึ้นใกล้กันด้วยนะคะเนี่ย ดอกเบ้อเริ่มเลยค่ะ เห็นแต่ไกลเลยจ้า เออ น่าจะเก่าแล้วแหละ น่าจะเก่าแล้วแหละ เออ แต่ก็ดูยังโอเคอยู่นะ นี่ค่ะ ยังเอาได้อยู่นะ โอ้ นี่เลยค่ะ สี่ดอกติดกันเลย อุ้ย นั่น ขาดละ เสียดายแท้ <laughs> สี่ดอกติดกันเลยค่ะ โอ้โห งามมากค่ะ งามมาก นี่ ไม่เสียเที่ยวนะคะ ที่มาวันนี้ ดูค่ะ นี่ ดูค่ะ ดู นี่เลยจ้า แดดส่องมองเห็นไหมคะเนี่ย เห็นเนาะ งามๆ เลยค่ะ นี่ มาแอบอยู่นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ โอ้โห ดอกกำลังงามเลยจ้า นี่ ปาด ปาด นี่อีกหนึ่งดอก อ่าฮะ แม่ลูกค่ะ แม่ลูก นี่ สุดยอดค่ะ ดอกนี้ยังเล็ก แต่ก็เอาค่ะ นี่ <laughs> ยังเล็กอยู่ อีกสองดอก สวยงามสุดๆ เลยจ้า นึกว่าจะแห้วกลับบ้านแล้วค่ะวันนี้ น้ำอยู่ในรูมาจากไหนคะเนี่ย นี่ ไหลไปทางนู้น อันนี้ก็เป็นเห็ดหน้าแหล่ แต่โดนแทะไปแล้วค่ะ เห็ดนี้ยายก็ชอบมากๆ เลยจ้า แกงลาวอร่อยมากค่ะ อันนี้คือเห็ดปลอมอีกแล้ว อันนี้ก็ไม่ใช่ เดี๋ยวจะดึงดอกไม้สีน้ำเงินนี้ไปปลูกที่บ้านสักหน่อยค่ะ เคยซื้อเมล็ดมาโรยนะคะ ไม่ขึ้นค่ะ เดี๋ยวจะลองเอาจากป่าเนี่ยไปปลูกที่บ้าน เผื่อจะโชคดี เผื่อเขาจะขึ้นให้ ฝนมาแล้วจ้า ต้องกลับบ้านแล้วค่ะ ได้แค่นี้ก็พอสำหรับวันนี้ มาดูผลงานในวันนี้กันจ้า สองดอกนี้ก็คือเห็ดริมรั้วนะคะ ที่เจอถึงได้เข้าป่าไปเนาะ ส่วนอ้อเนาะไอ้แงะนี่ก็จะเป็นเห็ดผึ้งขาลายดอกแดงค่ะ โอ้ ได้เห็ดผสมสองสามอย่างนะคะวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดหน้าแหล่ค่ะ เห็ดหน้าแหล่ เห็ดไข่มุก ไข่มุกไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะคะ โอ้ย เห็ดไข่มุกเละไปแล้วค่ะ อยู่ล่างสุดเลย เละหมดเลย แล้วก็ผึ้งหวานอีกดอกหนึ่งจากป่าหลังบ้านเลยนะคะนี่ อันนี้ก็ไปได้มาจากป่าอีกด้านหนึ่งค่ะ ดอกนี้ใหญ่มาก แต่ก็ยังแข็งๆ อยู่ค่ะ แล้วก็มีดอกงามๆ ค่ะ ดอกงามๆ เห็ดผึ้งหวานทั้งนั้นเลยจ้า ผึ้งเกาลัดยังไม่ออกนะคะ ไม่ได้สักดอกเลยค่ะ ผึ้งเกาลัด ได้แค่นี้ก็ปลื้มมากๆ แล้วจ้า ผึ้งหวานงามๆ เลยค่ะ ไม่คิดว่าจะได้ดอกงามๆ แบบนี้ด้วยค่ะ สุดยอดเลย วันนี้หมานมากค่ะ หมานผึ้งหวาน แล้วก็ดอกแฝด แล้วก็เป็นผึ้งแม่มดสองดอกค่ะ เป็นเห็ดผสมค่ะวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดผึ้งทองนะคะ ผึ้งทองอีกสองดอก ก็ได้ตามที่เห็นแบบนี้เลยจ้า สำหรับวันนี้ค่ะ หมานมาก เดี๋ยวจะมาหั่นเตรียมไว้เลยค่ะ วันนี้ยายจะหั่นแบบสำหรับผัดอย่างเดียวนะคะ ก็จะหั่นบางๆ ค่ะ รังผึ้งที่ยังอ่อนๆ อย่างนี้ยายก็จะเอาด้วยเหมือนกันค่ะ แบบนี้นะคะ เอาหมดค่ะ ถ้าอันไหนที่เหลืองมากแล้วก็จะไม่เอาค่ะ แบบนี้ก็ยังอ่อนอยู่นะคะ เหลืองอ่อนนี่ยังจะเอาค่ะ แต่ถ้าเหลืองแก่นี่คือไม่เอาเนาะ ก็จะหั่นบางๆ แบบนี้เลยค่ะ สำหรับผัดเนาะ หั่นผสมกันไปทั้งก้านทั้งดอกเลยค่ะ ก็ยังขาวใสสวยนะคะ ยังไม่มีหนอนมีอะไรเจาะค่ะ ใหญ่เกินนะคะ ต้องผ่าครึ่งก่อนค่ะ ไม่งั้นแผ่นเขาก็จะใหญ่เนาะ อันนี้ก็ใหญ่ ใหญ่มากค่ะ แต่ไม่เป็นไรเนาะ คละเคล้ากันไปจ้า เต็มกะละมังเลยจ้า ได้สองมื้อเลยค่ะ เนื้อสวยๆ เลยค่ะ หั่นแบบนี้นะคะ ยายก็จะเอาไว้สำหรับผัด สำหรับทำซุปเนาะ อาจจะผัดใส่ซอส หรือไม่ก็ผัดใส่ไข่นะคะ ทำซุปได้ค่ะ แต่ถ้าจะเอาไว้ทำอาหารไทยแกงลาวอะไรประมาณนั้น ยายจะหั่นอีกแบบหนึ่งค่ะ คือจะหั่นใหญ่ๆ เลยจ้า ค่ะ สำหรับวันนี้ยายก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ